ส่วนคราวนี้ครับถือว่าเป็นการค้นพบครั้งสำคัญนะครับทางประวัติศาสตร์นะครับหลังจากมีนักโบราณคดีไปพบนะครับเป็นอนุสรณ์สถานนะครับฝังอยู่ใต้ทรายที่นครเปตราของจอร์แดนนะครับก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าอนุสรณ์สถานที่พบครั้งนี้นะครับน่าจะใช้ในการประกอบพิธีสำคัญนะครับในอดีตและขนาดนี้ก็ใหญ่มากๆนะครับความยาวนะครับมีความยาวเท่ากับสระ
ค่ะ
Has been discovered buried under the sands in the Petra World Heritage Site in southern Jordan.
ว่ายน้ำที่ ใช้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกส่วนความกว้างนี่ กว้างเป็น 2 เท่าของความยาวเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลจากงานวิจัยนะครับที่ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสาร American School of Oriental Research ก็ระบุนะครับว่านักโบราณคดีใช้ภาพถ่ายจากโดรนแล้วก็การสำรวจภาคพื้นดินนะครับมีการระบุตำแหน่งของอนุสรณ์สถานดังกล่าวแล้วก็จะเห็นนะครับว่าโครงสร้างของอนุสรณ์สถานนั้นนะครับแตกต่างจากโบราณสถานอื่นๆคือเบื้องต้นก็มีการสันนิษฐานกันด้วยนะครับว่าอาจจะถูกใช้ในการประกอบพิธีสำคัญในอดีตที่ผ่านมา นอกจากนี้นะครับอนุสรณ์ที่ถูกค้นพบนะครับก็อาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโบราณสถานขนาดใหญ่ที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ดินก็มีสภาพเนี่ยคือเป็นเสาเรียงตัวกันนะครับอยู่ด้านหนึ่งส่วนอีกด้านก็จะมีบันไดขนาดใหญ่ทอดตัวอยู่นะครับโดยนายเมอรินทัสเตอร์นะครับนักนิเวศวิทยาจากสหรัฐนะครับก็ให้ความเห็นกับทาง National Geographic นะครับบอกว่าแม้ว่าจะมีโครงสร้างปรากฏให้เห็นนะครับแต่อนุสรณ์สถานดังกล่าวนั้นยังไม่มีเรื่องราวสนับสนุนที่ชัดเจนแต่ก็ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งสำคัญทางประวัติศาสตร์ซึ่งถ้าพูดถึงตัวนครเปตราเองนะครับก็เป็น1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็กำเนิดขึ้นในช่วง
ค่ะ
400 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับโดยชาวนาเบเทียนนะครับปัจจุบันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกก็เดินทางไปเยี่ยมชมนะครับสถาปัตยกรรมหินแกะสลักโบราณที่เปตรากันนะครับก็อย่างที่คุณ ผู้ชมเห็นนะครับถือว่า
How deep this really
สวยงามนะครับแต่ก็น่าเสียดายเหมือน
is and what's underneath
กันนะครับที่โบราณ
the Petra
สถานส่วนใหญ่ก็
itself and the courtyard itself.
ถูกทำลายนะครับจากการต่อสู้ของกลุ่ม
One of the theories we're testing is that
IS ครับ